โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันเจแปนโอเพ่น 2025 รอบรองชนะเลิศ วันที่ 19 กรกฎาคม เวลา 8 นาฬิกาแข่งที่คอร์ต 1 คู่ที่ 1 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลุนุเคราะห์กับเฟรมสุภชราเปียวสามพรานคู่มือ 5 ของโลก พบกับเฟิงหยันเจ้อกับหวงตงปิงคู่มือ 1 ของโลกจากจีน เวลา 8 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 2 ประเภทหญิงเดี่ยว อากาเนะยามากุชิมือ 3 ของโลกจากญี่ปุ่น พบกับหวังจื่อยี่มือ 2 ของโลกจากจีน เวลา 9 นาฬิกา 40 นาทีคู่ที่ 3 ประเภทคู่ผสม เฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือ 4 ของโลกจากมาเลเซีย พบกับเจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซินคู่มือ 2 ของโลกจากจีน เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 4 ประเภทหญิงคู่ พอลิตันกับทีน่ามูลาลิทารันคู่มือ 3 ของโลกจากมาเลเซีย พบกับนามิมัตสึยามะกับเชียวรุชิดะคู่มือ 2 โลกจากญี่ปุ่น เวลา 11 นาฬิกา 20 นาทีคู่ที่ 5 ประเภทหญิงเดี่ยว อันเซยองมือ 1 ของโลกจากเกาหลีใต้ พบกับริโกะกุนจิมือ 32 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 12 นาฬิกา 10 นาทีคู่ที่ 6 ประเภทหญิงคู่จากจีน หลิวเชียงชูกับฐานเหนียงคู่มือ 1 ของโลก พบกับเจียอี้ฟานกับจางชูเสียนคู่มือ 9 ของโลก เวลา 13 นาฬิกาคู่ที่ 7 ประเภทชายเดี่ยว โกกิวาตานาเบะมือ 21 ของโลกจากญี่ปุ่น พบกับอเล็กลาเนียมือ 8 ของโลกจากฝรั่งเศส เวลา 13 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 8 ประเภทชายคู่ คิมวอนโฮกับโซซึงแจคู่มือ 3 ของโลกจากเกาหลีใต้ พบกับอองยูซินกับเตียวอี้ยี่คู่มือ 30 ของโลกจากมาเลเซีย เวลา 14 นาฬิกา 40 นาทีคู่ที่ 9 ประเภทชายเดี่ยว ฉือยู่ฉีมือ 3 ของโลกจากจีน พบกับคริสโตโปปอฟมือ 16 ของโลกจากฝรั่งเศส เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 10 ประเภทชายคู่ โกเซเฟยกับโนอิสุดินคู่มือ 1 ของโลกจากมาเลเซีย พบกับหลิวกวงเฮงกับหยางโปฮั่นคู่มือ 24 ของโลกจากไต้หวัน ช่องถ่ายทอดสด True Sport 7